เกม The Witch's Bakery ปารีสแบบน่ารักประวัติศาสตร์และความสนุกสนานอันเป็นเอกลักษณ์ The Witch's Bakery เป็นเกม Adventure RPG แบบ cozy ที่นำเรื่องราวของ Lunne ผู้หญิงมดที่เดินทางมาถึงปารีสและเปิดร้านเบเกอรี่ของตัวเอง ซึ่งเธอมีพลังพิเศษสามารถเข้าใจความรู้สึกของผู้คนและใช้เวทมนต์เพื่อช่วยเหลือในชีวิตประจำวันทำให้เธอมีการเปลี่ยนแปลงระหว่างการดูแลร้านในช่วงกลางวันการสำรวจเมืองในช่วงเย็นและการฝึกพลังเวทมนต์ในยามค่ำคืน เกมนี้ให้ความสามารถในการสำรวจหลายเขตของปารีสที่มีสีสันและกิจกรรมหลากหลายเช่นการเรียนรู้ทักษะใหม่การซื้อหนังสือสูตรขนมและการเดินทางเมืองที่มีร้านค้าหลากหลายเช่นร้านหนังสือเก่าและสินค้าวินเทจทุกเขตของเมืองถูกออกแบบอย่างละเอียดเพื่อสร้างบรรยากาศที่เป็นเอกลักษณ์พร้อมนำเสน่ห์ของปารีสในมุมมองที่อบอุ่นและมีชีวิตชีวา เมื่อความรู้สึกของใครถูกขังแน่นจนเข้าถึงได้ยากผู้หญิง Lunne ต้องเข้าสู่ Heart Palace ที่เป็นพื้นที่เวทมนต์ที่ความรู้สึกภายในก่อร่างเป็นรูปแบบต่างๆ เพื่อช่วยให้ความรู้สึกกลับมาสู่หัวใจและค้นหาวัตถุดิบลับสำหรับการทำขนมที่จะช่วยเหลือเธอการพัฒนาของเกมนี้ถูกทำโดย Sunny Lab ทีมอินดี้จากฝรั่งเศส ซึ่งมุ่งสร้างเรื่องราวอบอุ่นและเต็มไปด้วยรอยยิ้มการเล่น เกมจะเริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบหก และสามารถเพิ่มเข้าใน Wishlist ได้เลย